ผมชื่อชัยสรรค์ อภัยนอกนะครับ อยู่บ้านเลขที่ 177/1 หมู่ 8 ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้มีอาชีพ ทำเกษตรนะครับทำปลูกข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ หลังจากที่ เราซื้อเมล็ดพันธุ์ปลูกเองมานานหลายปี ทำให้ต้นทุนมันสูง พอดีผมก็ได้คำแนะนำจาก เกษตรอำเภอนะครับ เขาแนะนำให้ปลูกเมล็ดพันธุ์ใช้เอง ทำให้ลดต้นทุน ได้นะครับ จากเราซื้อเมล็ดพันธุ์โลละ180 กว่าบาท พอเรามาทำเมล็ดพันธุ์ใช้เอง มันจะเหลือโลนึงอยู่ประมาณ50 บาทนะครับทำให้เรา ลดต้นทุนแล้วก็ เหลือ กำไร ดีพอสมควรนะครับ นี่จะเป็นเครื่อง สีนะครับสำหรับ เราไว้สีเมล็ดพันธุ์ พอสีออกมาแล้วก็ไปคัด ก็จะพวกสั่งพวกเมล็ดเล็กๆออกเมล็ดเสีย อย่างนี้นะครับ เราจะ ทิ้ง แล้วก็ คัดเมล็ดที่ได้ขนาดเอาไป ปลูกเป็นเมล็ด ครับหลังจากที่เรา ปลูกเมล็ดพันธุ์แล้วเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วแล้วก็ มีการสีจัดการคัดเมล็ดแยกเมล็ด แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ที่เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับสำหรับเตรียมไว้เพาะปลูกในฤดูถัดไป การผสมพันธุ์4แถวต่อ1แถวมันจะห่างเกินไปนะครับทำให้ เมล็ดพันธุ์มันจะติดไม่ค่อยดีมันจะโหว่นะครับมันจะเหมือนฟันหลอ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่า มันห่างกันเกินไป เราก็หันมาปลูก 3 ต่อ 1นะครับ ทำให้เกสรมันผสมอย่างทั่วถึง แล้วก็ทำให้ เมล็ดข้าวโพดที่ออกมามันจะติด ดีกว่าที่เราปลูก4แถวต่อ1แถวนะครับ เราปลูกข้าวโพด เพื่อรอการเก็บเกี่ยวข้าวโพดมัน สิ้นปีมันถึงจะได้เก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็คิดมาปลูกพืชทดแทนพอมีรายได้เสริมคือ แก้วมังกรแล้วก็น้อยหนา มันจะน้อยหนาแก้วมังกรมันจะออกเริ่ม ได้ผลผลิตประมาณเดือนมิถุนายน ไปถึงสิงหาคมนะครับ จัดการแปลงจัดการวัชพืช เมื่อก่อนก็จะใช้แทรกเตอร์ไถเอาแต่ถ้าเราไถไป บ่อยๆ มันจะไปตัดราก นะครับจะทำให้แก้วมังกรเรารากมัน กินอาหารไม่ได้เราก็เปลี่ยน มาใช้ โรตารี่ใช้ตัดหญ้านะครับเพื่อไม่ให้ ดินเสียแล้วก็ น้ำไหลนะครับชะล้างหน้าดินหนีนะครับ แล้วเราก็ใช้ปุ๋ยหมักใส่โคนต้น แล้วก็สอบ นะครับ น้อยหนาของผมจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเพชรปักช่องแล้วก็น้อยหนาฝ้ายครับ ปีหนึ่งน้อยหนามันจะเก็บได้ประมาณ3 เดือนนะครับ 3-4 เดือนถ้าเป็นเพชรปักช่องถ้าเราทำระบบน้ำได้ หลายเดือน 4-5 เดือนครับ20 ตัวกำลัง ผสม แล้วเราก็ เอาลูกมันถ้าลูกมันออกมาเป็นตัวผู้ เราก็ใช้ขุนขายเนื้อ พอมันได้ขนาด น้ำหนัก รุ่นหนึ่ง อยู่ที่น้ำหนักวัวสมมติเราขุนน้ำหนักที่300 กิโลขึ้นไป เราจะใช้เวลาขุนอยู่ประมาณ 5-6 เดือนแล้วก็ ขายได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางน้ำเงินยศสูงเนิน เกษตรอำเภอปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะคะ คุณไชยสรรค์ อภัยนอกนะคะ ซึ่งได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นสาขาทำไร่ระดับชาติปีนี้นะคะ ในปี 2563 เป็นเกษตรกร ซึ่งมีความมานะขยันหมั่นเพียรอดทนนะคะ มีการฟันฝ่าปัญหาอุปสรรค คือเริ่มต้นทำอาชีพทำไร่ โดยที่มีพื้นที่การเกษตรจากบรรพบุรุษมาแค่ 20 ไร่ก็สามารถที่จะขยายพื้นที่เป็นหลายร้อยไร่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีการทำการเกษตรนะคะ มีการลดต้นทุนการเกษตร โดยที่เอาความรู้ ในเรื่องการเกษตรที่ได้แสวงหาจากหน่วยงานสำนักงานเกษตรอำเภอปากช่องเอง หรือหน่วยงานอื่น ได้มาปรับปรุงในการที่จะดำเนินการ ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ท่านยังเป็น เกษตรกรตัวอย่างสามารถที่จะเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องนะคะ เกษตรกรที่ทำไร่นะคะ มาดูมาศึกษางานได้ตลอดเวลานะคะ ก็สมควรที่ท่านจะได้รับรางวัลได้เป็นเกษตรกรดีเด่นในระดับชาติในปี 63 นี้นะคะ ก็ เป็นกำลังใจและก็ขอชื่นชมในผลงานของ คุณไชยสรรค์อภัยนอกค่ะ
ครับสำหรับรางวัลที่ผมได้ เกษตรกรดีเด่นระดับชาตินะครับ สาขาอาชีพทำไร่ ผมเคยเห็นแต่ในทีวีนะครับที่เขาถ่ายมา ผมก็นั่งดู เรา เคยฝันว่าเผื่อเราได้ทำได้อย่างเขา มันคงจะเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจในวงตระกูลของเราเนอะ ทั้งชีวิตคือเราสามารถทำได้ แล้วผมก็ขอ ขอบคุณนะครับ เกษตรอำเภอปากช่อง ทุกๆคนที่ว่าแนะนำวิธีจัดการนะครับ เรื่อง ยาฆ่าแมลงเรื่อง ทำผลิตเมล็ดพันธุ์ใช้เองนะครับ สอนวิธี การปลูกนะครับ การเก็บตัวอย่างสุ่มตรวจเรื่องดินหลายๆเรื่องนะครับ เรื่องการเกษตรนะ ผมก็มีความรู้จาก ของสำนักงานเกษตรปากช่องเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สนับสนุนที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ ขอบคุณครับ